กดลบออกเลยมันมีคนเชิญเมื่อกี้20กว่าคน แม่น เราดูเลื่อนเบิ่งพร้อมห้างเที่ยก็มีคนเชิญ บางหันผมลบออก20กว่าคน สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ครับจากเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับอันนี้คือหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับ ผมบอยศิริชัยครับผม
โมทนเดชครับผมสวัสดีครับ
<laughs> อันเพจนี้มันบ่อนุญาตใส่ฟิลเตอร์ไหมพี่น้องก็สิเอาหน้าสดจักหน่อยนะครับ นี่นะครับเข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ อึบ อึบโอเค400คนใน1วินาทีแรกพี่น้องเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์นะฮะ
แม่นแล้ว
มาอัปเดตสถานการณ์วันนี้มาเป็นครั้งที่3 สำหรับตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ 72แต่
สำหรับตลาดปัต แม่นครับ
การแสดง
เปลี่ยนนะครับมื้อนี้สคริปต์เราเปลี่ยนนะครับผมบ่ต้องว่าย้านว่าสิซ้ำนะครับผมบ่ซ้ำแน่นอนนะครับผม
ครับ ครับ สคริปต์เปลี่ยนนะครับแล้วก็เครื่องเสียงชุดใหม่พร้อม
แม่นครับผม แม่นครับ
มาสัมผัสความรู้สึกแบบใหม่ๆอยู่หน้าเวทีอีหยังว่าความรู้สึกแบบใหม่ๆ
<laughs>
<laughs> ความรู้สึกแบบม่วนกว่าเก่าแหม
แม่นครับ
นะครับแล้วก็ฉากเราก็เปลี่ยนเพิ่มเติมส่วนไหนที่มัน ไม่สวยนะครับมารอบนี้คือเราสวยครับผม
ครับ
<laughs> ตรงไหนที่มันไม่ดีเราก็แก้ไขตามคำแนะนำของพี่น้องแฟนคลับครับช่วยได้ไหมครับทุกคนช่วยได้ไหมครับผมช่วยผมได้ไหมครับ
แก้ไขครับผม
ซอยผมกดแชร์ไหม
กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับผมพี่น้องบ้านแฟนบ้าน
ครับ
AB ทุกหมู่นั่นแหละครับ
ครับทุกหมู่ทุกบ้านทุกหลังทุกหลังคาเรือนทุกหมู่บ้าน
กดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะครับผม แม่นครับ บ้านฮักศิลปินซุคนนำครับฝากกดไลค์กดแชร์
นะฮะ ประเทศบ้านแฟนหรือว่าเป็นประเทศแฟนบอยศิริชัยหรือประเทศ AB ก็ขอให้ซอยแชร์ให้แน่
แม่น
นะครับเป็นการสนับสนุนเป็นหรือเขาเรียกว่าเป็นการ support แบบ
แล้วบ่มีแม่นครับ
โดยตรงเลย นะครับแบบโดยตรงเลยนะฮะแม่นพี่น้องบ่ได้มีรางวัลบ่ได้มีของฝากบ่ได้มีมาลัยบ่ได้มีหยังแค่พี่น้องช่วยกดแชร์กดไลค์มันก็เป็นการ support ที่แบบอย่างแท้หรูเลยนะครับ
แม่นแล้วครับผม
ครับกันพี่น้องเขามาเบิ่งมาติดตามเป็นแฟนประจำกันนี่ 1,700 ท่านคร
เย้สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้ผมก็นอนเว้นเหมือดมื้อเด้มื้อคืนบ่ได้นอนมื้อคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอน <laughs> นะฮะ ทั้งตัดคลิปทั้งอิหยังแน่นะครับแล้วก็ คอยเช็คอยู่ตลอดว่า ทีมงานเฮาสิเดินทางปลอดภัยบ่เพราะว่า
แม่นครับ
เมื่อวานผมเดินทางมาก่อนนะฮะมีงานมาก่อนแล้วทีมงานลูกน้องก็เดินทางมาทีหลังก็คอยเช็คคอยโทรอยู่ตลอด นะครับว่ารถฮอดไสแล้วไปจอดพักอยู่หม้องใดอิหยังประมาณนี้นะฮะก็เลยบ่ค่อยได้นอนได้มานอนช่วงประมาณพู้นเที่ยงคืนตีหนึ่ง นะครับผมวันนี้นะครับปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะครับผม
แม่นแล้วครับผม
แล้วก็การเต้ย มื้อนี้ก็สิจากที่เฮาเต้ยหลายกว่าเก่า บัดนี้ double เต้ยติคือจั่งใด
<chuckles> เต้ยนำลงไปอีกเดียว
ฟ้าฝนก็เป็นใจพี่น้องนะครับเบิ่งเนี่ย
<chuckles> ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม
ท้องฟ้าแบบปลอดโปร่งมากนะครับไม่มี ขี้ฝ้าเลยนะครับผม บ่มีขี้ฝ้าเลย
ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมมาเด้อพี่น้อง
ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับมาให้กำลังใจหมอลำใจกันเลยตอนนี้นะฮะด้านหลังเวทีก็กำลังชุลมุนกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ ก็กำลังแต่งเนื้อแต่งโตกันจัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมชุดของใครของมัน นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปบนเวทีนะฮะ
โอ้ยตำกันอีกแล้ว
ชีเลอร์เข้ามา
อ้าวเชอรี่
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์เชิญแล้วก็วันนี้มีไลฟ์สดด้วยของสมาคมฟ้าสีรุ้งนะครับเป็นการกุศล
ทำยังไงจะได้ดูคะ
ก็ช่วยกันแชร์หน่อยช่วยกันแชร์หน่อย เชอรี่แชร์ลงกลุ่มให้หน่อย
ได้ค่ะ
ลงกลุ่มมันแชทเราอ่ะพี่แชร์ไว้แล้วขั้นตอน ตางๆ
โอ่เค
ครับผมพี่น้องนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับผมเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศเทิงเวทีเนาะตอนนี้เวทีเราเสร็จแล้ว นะครับผมเราจะมา ติดตามการติดตามนี่คืออย่างติดตามนี่คือค่อยจอบค่อยซ่อมเด้ตามติดนี่คือก็คือว่าผมอยู่ไหนทำอะไรทุกคนต้องทำด้วย <laughs> ผมอยู่ไหนทุกคนต้องมานะครับ เวทีก็เสร็จแล้วครับ เวทีเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ผมอยู่บนเวทีนะครับ 2,100 คน อากาศดีครับ แดดออกบ่มีเมฆ สวัสดีครับน้องบอยสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม เครื่องเสียงชุดไหม เนี่ยฮะตอนนี้ผมอยู่เทิงเวทีครับ ขอบคุณดาว35ดวง ช่วงนี้บ่ค่อยมีดาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปลายเดือนบ่ค่อยมีดาว <coughs> ตอนนี้กำลัง ประกอบฉากนะครับ ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะสนามแบบโอ้ สนามแบบ สวยงามครับ ปาร์ตี้ดาวมาแล้วครับผม ใครมีดาวปลดปล่อยพลังออกมานะครับด่วนครับ ภายใน5นาทีนี้นะครับ ถ้าส่งดาวให้ผมช่วงนี้ที่มันเป็นปาร์ตี้ดาวมันจะให้รางวัลระบบ Facebook จะให้รางวัลผมอีกเท่าหนึ่งจะให้โบนัสผม ใครมีดาวปล่อยมานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องเสียงกัน ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านครับผม ที่ติดตามแล้วก็ตามติด ฟังเพลงใหม่ไปนำครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ โอมารอทาง นัดให้มาเที่ยวที่ดอนแม่ไม้ เที่ยวกับพี่ชาย เดี๋ยวผมย่างลงไปหน้าเวทีก่อน นี่ฮะเวทีของผม วงของผมเวทีของผม พื้นที่ของผม ขอบคุณ 1,485 ดวงนะครับผมเหลืออีก2 นาทีครับสำหรับปาร์ตี้ดาว
แต่น้องนั้นเขาซาหลายใจอยู่กับไผนัดมาให้จอยน้ำตาย้อยลงหนองหันใหญ่มาตัวให้อายคนเบาบ่จริง นัดอายมารออยู่ที่หนองหานสาวเมืองตำนานจุดยืนไม่มี นัดให้มารอที่ดอนแม่ไม้ตัดทิ้งความรักจนมันจมดิ่งที่หนองหานให้
เวทีแสงสีเสียงเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมที่จะทำการแสดงนะครับผม ส่งบ่เป็นจำรหัส Facebook บ่ได้ พี่น้องผู้ใด กำลังสิเลิกงานนะฮะ ฝ่าววางแผนเด้อ รีบมาเร็วหน่อยนะครับ สาวๆพี่ๆแม่ๆทั้งหลายนะครับ มื้อแลงต้องได้มาให้กำลังใจกันมาเบิ่งมาแยงกันเด้ครับ มาอีกเหรอ มาอีกแล้ว สวัสดีครับบอสคนวาปีส่งกำลังใจครับผมเห็นเวทีแล้วก็อยากไปเบิ่งขอบคุณดาว53ดวงนะครับ ขอบคุณพี่สาวนะครับพี่ สุพรรษานะครับ50ดวงขอบคุณครับ ฝนสิตกอีกแล้วบ่โตโอ้ยอย่าไปถามหาเถอะ ขอบคุณนะครับดาวจากแม่สุมาลีนะครับ75ดวง จากพี่ SAITHARN นะครับพี่ไอ530ดวงครับ ขอบคุณ100ดวงจาก พี่สุราลักษณ์นะครับ ไผเบิงบอด เหมือนกลับไปดูเพจเลยนะ ไผไปเบิงบอดเหมือนกลับไปดูเพจเลยนะเอา อีหลีดีครับ <laughs> สวัสดีจ้าบอสคักเนาะคักคักครับคักหลายอยู่สีลมถ้าฝนไม่ตกจะไปมานะครับมาครับผมฝนบ่ตกครับผมจุดธูปแล้วก็ปักตะไคร้เรียบร้อยแม่นบ่ล่ะ ฉากเวทีสวยงามมากแม่นบ่ล่ะบอยศิริชัยปักตะไคร้สิบ่ท่วมซะติ <laughs> บ่กล้าปัก บ่กล้าเสี่ยง นี่ครับพื้นที่แบบสะดวกมากนะครับนี่เห็นบ่ครับ ลานอย่างกว้างครับผมทุกคน นะครับมาได้นะฮะ มาครับขอบคุณ75ดวงนะครับ เบิ่งแน่พี่น้องพื้นที่ไหม เวทีตอนกลางคืนแบบยิ่งใหญ่มากนะครับ มาเด้อเวทีสวยมากค่ะขอบคุณครับ
รักให้มารออยู่ที่หนองหานสาวเมืองตำนานนิทานผาแดงนาง
ขอบคุณดาว50ดวงนะครับจากพี่ปราณีมหาเนตรครับผม
กับใคร ยกมือวิงวอนนางไอให้เขาผู้มารอทาง นัดให้
มาเที่ยวที่ดอนแม่ไม้ เที่ยวกับพี่ชายสองคนที่ดอนแม่ห้างผิดหวังไปเลยน้องเอ๋ยไม่น่าลงทางหรือมีหนุ่มใดเคียงข้างรอนางจิตใจวุ่น วาย อุ้มยิ้มบ่ต้องมาปักเลยเจ้า หัวใจอายนั่นคือ รักน้องนางไอเมืองหนองหานตำนานรักแท้คนใดสากันแต่น้องนั้นให้เขาสาไลใจอยู่กับไผนัดมาให้จอยน้ำตาย้อยลงหนองหันใหญ่มาตัวให้อายคนเบาบ่จริง นัดอายมาคอยอยู่ที่หนองหานสาวเมืองตำนานจุดยืนไม่มีไม่นิ่ง
นัดให้มารอที่ดอนแม่ไม้ ความรักจนมันจม ที่หนองหา
นายเอาลวดมามัดนี่นะหำมันย่านนี่ เอาลวดมานี่เดี๋ยวลวด เฮ็ดงานบ่เรียบร้อย แจ็ค เอาลวดมามัดนี่นะลูก ลวดบ่อึดมัดหน่อยแท้มันย่านแหม ลวดเฮาบ่อึดมัดหลายๆโลดมันจังงาม ห่วย มาจำดูเถอะเนาะ บ่เอามาน้ำมันนี่น้ำมันปีเลย ไล่มัดไปอ่ะมัน
น้องหานตำนาน
ตึง บอกไอ้นนท์หาผ้าดำมาปิดนี่แน่เด้อ
นครที่ตายไป
ทั้งเมือง บ่มีฝนครับพุ่นน่ะฟ้าแจ้งจังปังอยู่เห็นบ่พี่น้อง โคราชดูอยู่เด้อครับผมอยู่จังหวัดไหนบ้างครับ อยู่จังหวัดใดแน่ครับผม
และเดินทางมาไกลบ้าน ย้อนผู้สาวน้องหานนัดมาพอ
เนี่ย
และจนตะเวนตกต่ำยังบ่เห็นบ่พอ ยังรอน้อง อยู่ฝั่งน้อง ใจ มันลอย
เจอกันหน้าเวทีมาเลยครับมาเลยพร้อมปะทะ ผู้ใดมาก่อนมวลก่อนครับพร้อมปะทะ
มันพา
ไลฟ์สดให้ต่างแดนเบิ่งแน่ครับผมอ๋อวันนี้มีไลฟ์สดนะครับแต่เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดของเจ้าภาพเพิ่นจัดเอง เป็นสมาคมฟ้าสีลุงครับ ครับผม นัดได้มารออยู่ที่หนองหานสาวเมืองตำนานนิทานผาแดงนางไอ นัดให้มารอแต่น้องไปอยู่กับใคร ยกมือวิงวอนนางไอให้เขาโผล่มารอทาง นัดให้มาเที่ยวที่ดอนแม่ไม้ เที่ยวกับพี่ชายสองคนที่ดอนแม่หาง
ผิดหวังไปเลยน้องเอ๋ยไม่น่าลงทาง
หรือมีหนุ่มได้เคียงข้างเจอกันเด้อครับอ้ายครับผมครับ นครพนมดูอยู่เด้อจ้า ขอบคุณพี่สาวจากนครพนมนะฮะมื้อนั่นอยู่ กุดชุ่มกับไปให้กำลังใจ สมุทรปราการเอามื้อนั้นอยู่สกลนครกับไปให้กำลังใจ
ใจอายนั่นคือผาแดงหักน้องนางไอ
เมืองหนองหานตำนานรักแท้คนใดสากันแต่น้องนั้นเขาสาลายใจอยู่กับไผนัดมาหายจอยน้ำตาย้อยลงหนองหันใหญ่มาตัวให้อายคนเบาบ่จริง
นัดอายมารออยู่ที่หนองหาน สาวเมืองตำนาน
จุดยืนไม่มีไม่นิ่ง นัดให้มารอ
ที่ดอน
แม่ไม้ตัดทิ้งความรักยนมันจมดิ่งที่หนองหานให้เป็นเหยื่อปลา
หักเขานางรอจนลา หักเขานางรอจนลาเกิดเป็นเนื้อปลาไปแล้วเพื่อพี่มีใจเดียวหักเดียวเท่านี้บ่เห็นหน้าแห่งคิดน้ำแก้มอำทำสาวเมืองตำนานสาวเมืองหนองหานรักบ่แน่นอนเขาบ่อ่อนสอนอย่าอายดี เขาบ่อ่อนสอนอย่าอาย ดี
มานี่มานี่มามัดไหมพี่ไอ้มามัดให้นะ พี่ไอ้มามัดไหมนะนี่มันบ่ตึง นี่บ่ แค่เสื่องนี่ไหมมัดมันต้องเอาตัวเนี่ยมา ไว้ทึ่งๆ มันจังสิได้ระดับ กระสันสิบ่งาม พอโกย
ยังว่าอัน ต่อหัวไปมันก็บ่ตั้งมันเลยต่อบ่ได้
เออบ่ต้อง
หนองหานตำนาน
พ่อโก้ครับ
ของท้าวผาแดงนางไทย นครที่ตายไป ทั้งเมืองกลายเป็น หนองหาน
บ่ทั้งสิได้แก้ มัดก่อนโลด เรือมาก่อนไอ้ นะบ่
และเดินทางมาไกลบ้าน
ฮะไว้ข้างล่างบ่
ย้อนผู้สาวหนองหานนัดมาพอจนค่ำ
เออ
และจนตะเวนตกต่ำยังบ่เห็นบ่พอ ยังรอ
กาฬสินธุ์จ้าครับผม
อยู่ฝั่งน้อง ใจมันลอย วาสนา มันพา
เมื่อใดสิมาวัดตะโก
มาไกลมารอที่น้องหา
โอ้ยอยากไปเด้ครับ
สาวเมืองตำนานนิทานผาแดง
พ่อใหญ่น้อย มีลวดจักเส้นบ่หำ คุณ 1,700 เก็บรายละเอียดครับ ทางพุ่นบ่เป็นหยังดอกทางพุ่นได้อยู่ ทางพุ่นได้อยู่แต่ว่ามันรุ่นมาจังซี่มันจัง บอกไอ้นนท์เอาผ้าดำมาปิดหม่องนี้นะพี่อ้าย หม่องต่อจากแม่น แม่นนี่ เอาไปทางหลัง จังหวัดเลยสว่างแดนดินครับครับผมสว่างแดนดิน สิขึ้นได้บ่ล่ะ
น้องหานตำนาน ของท่าป่าแดง นครที่ตายไป
ฝนบ่ตกฝนบ่ตกครับผมเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ บ่มีฝนครับบ่มีฝน ครับ เวทีเฮาขยายใหญ่กว่าเก่าเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งพื้นเวที ความลึกของเวทีนะครับ แล่นเมื่อยพู้นแหล้ว คันผู้ใดว่าเวทีน้อยมาแล่นเบิ่ง อยู่ร้อยเอ็ดเฮ็ดจั่งใดสิได้เบิ่งหมอลำ อันนี้คือความ ชุลมุนนะฮะ ในช่วงการเตรียมการแสดงในแต่ละวันก็จะประมาณนี้ครับ เฮ็ดหน้าที่ของไผของมัน แผนกต่างๆ เครื่องเสียงเวทีช่างไฟนะครับ แล้วก็ ส่วนหมอลำหางเครื่องก็กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวจัดชุด การแสดงของตัวเอง โอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมตอนเย็นจะไปไลฟ์สดให้ชมใหม่นะครับวันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับเป็นกลุ่มปิดการกุศลจาก สมาคมฟ้าสีรุ้งนะฮะถ้าผู้ใดพี่น้องอยากเบิ่งไลฟ์สดการแสดงก็ต้องซื้อบัตรก็ผมไม่แน่ใจว่าบัตรจักบาทเดี๋ยวผมสิแชร์ไว้ทั้ง เพจก็แล้วกันนะครับผมไปแล้วครับ